สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวเกมกับเกมที่มีชื่อว่า Hades เกิดตายวนเวียนไปกับลูกตัวป่วนและคุณพ่อสุดซึน ก่อนจะเข้าเนื้อหากันผมว่าคงจะมีหลายคนสงสัยนะครับว่าอะโถพี่เอ้ยเกมนี้มันเก่าสองปีแล้วแถมมีคนพูดถึงจะเป็นล้านคนละมั้งนี่พี่เพิ่งคิดจะมาเล่นเหรอ ใช่แหละครับพอดีว่าของมันดีจริงก็เลยอยากมาพูดในสไตล์ของผมเองสักหน่อย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พี่บอกว่า พี่ไม่ชอบเล่นเกม roguelite ก็ใช่นะครับผมไม่ชอบเกม roguelite แต่ว่าโอ้โหรางวัลอะไรมากมายขนาดนั้นเกม Indie of the Year รางวัลนู่นนี่นั่นสิบเต็มสิบ ห้าเต็มสิบ สิบเต็มสิบนู่นนี่นั่นแถมอย่างสุดท้าย ลดราคา ไม่ชอบยังไงก็ขอดูหน่อยละกันเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย Hades เป็นเกมแนว roguelite หรือก็คือตายแล้วเริ่มใหม่ที่ผสมกับแนว อาร์ พี จี ซึ่งมีการอัปเกรดตัวละครที่เน้นการพูดคุยสร้างความสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี มีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามโดยปกติเกมแนว roguelite เนี่ยจะไม่มีเนื้อเรื่องนะครับแต่ว่าเกมนี้มีเนื้อเรื่องแถมเป็นเนื้อเรื่องที่ดีด้วย โดยระดับความยากของเกมนี้ในช่วงแรกๆของเกมนี้ความยากจะอยู่ในระดับยาก แต่ถ้าเราอัปเกรดของรู้เทคนิคการสู้ความยากก็อยู่ในระดับปานกลางหรือถ้าคุณสู้ไม่ไหวแบบโอ้ไม่ยากเกินไปแล้วในเกมก็จะมีโหมดช่วยเหลือซึ่งจะทำให้ศัตรูตีคุณเบาลงสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือยังไงก็ผ่านนะครับเกมการเล่นก็สนุกมีอาวุธให้เลือกเล่นถึงหกอย่างแต่ละอย่างสามารถอัปเกรดได้และก็มีค่าเงินแยกสำหรับอัปเกรดตัวละครของเราอีกทีนึงในแต่ละรอบการเล่นก็จะมีพรจากเทพเจ้าโอลิมปัสช่วย buff ตัวของเราให้แข็งแกร่งโดยเมื่อเราผ่านในแต่ละด่านย่อยก็จะมีโอกาสสุ่มได้ buff จากเทพของทั้งสิบองค์โดยแต่ละองค์ก็จะมีพรอย่างน้อยสิบห้าพรรวมๆมาแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบและเราก็สามารถอัปเกรดพรแต่ละอย่างได้ด้วยเทพแต่ละองค์ก็จะมีท่าไม้ตายหรือ ulti อีกทำให้การเล่นแต่ละรอบไม่มีเบื่ออย่างแน่นอนแล้วก็สิ่งที่เด็ดที่สุดของเกมนี้ก็คือ การเล่าเรื่องและเนื้อเรื่องครับที่โคตรดีแล้วก็โคตรใส่ใจเลย โดยในแต่ละรอบการตายเราสามารถพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ได้หนึ่งครั้งและบทพูดจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกครั้งไม่ซ้ำกันเลยมีระบบหัวใจเมื่อให้ของก็จะเพิ่มค่าความสนิทให้ของตอบแทนเราขึ้นมาด้วยแถมได้รู้เนื้อเรื่องที่มากขึ้นด้วยการกระทำของเราก็ส่งผลต่อบทพูดของตัวละครด้วยนะครับเช่นเมื่อเราตายด้วยลาวาเฮฟนอตก็จะพูดว่าถึงแม้ว่ามันจะเหมือนน้ำนะแต่ว่ามันคือลาวามันร้อนมากอย่าไปเหยียบมันนะและพ่อก็จะแซวว่าโง่แล้วก็จะมีเหตุการณ์อีกหลายอย่างหลากหลายการกระทำแล้วก็มีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองอีกนั่นทำให้เกมนี้มีบทพูดที่เยอะมากและบทพูดทุกคำก็ full voice นะครับ full voice มีเสียงพากย์ทุกคนทุกคำแบบแม่เจ้าบ้าไปแล้ว ภาพในเกม ภาพเกมนี้เป็นภาพแบบสามมิติบวกสองมิติ โดยตัวละครและ monster จะเป็นโมเดลแบบสามมิติ เห็นได้รอบตัวข้างหน้าข้างๆ ข้างหลัง และฉากจะเป็นแบบสองมิติ fix ตายตัว ภาพส่วนใหญ่ในเกม ฉากหลัง monster จะออกแนวการ์ตูนการ์ตูน แต่ภาพนิ่งของตัวละครคือเกมจีบจีบสาวที่โคตรสวยโคตรหล่อและก็มีเอกลักษณ์ มีทั้งรุ่นคุณลุงหล่อล่ำกล้ามโตอย่างซุสโพไซดอน หรือสาวใหญ่รุ่นคุณแม่อย่างเพอร์ซิโฟนีนิกก็ยังดูสวยและสง่างาม หรือจะเทพแห่งความรักอย่างอาโฟไดตี้ที่ชุดนี่หนักกว่าคนชั้นเทพอีกนะครับ มาแบบไม่ใส่อะไรเลย โอ้โห เบิ่มเบิ่มคือลือ นอกจากนี้ก็ยังมีหนุ่มหล่อหลากหลายแนว ทั้งหนุ่มหล่อ feel เฟื่อนอย่างธานาทอส หรือหนุ่มเจ้าสำราญชวนเกเรอย่างเทพแห่งสุราดิโอนิซุส โอ้แค่นี้ก็เพลินตาแล้วครับ นอกจากนี้ตัวเกมก็ขยันทำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วย เช่น มีการขยับแอนิเมชันตอนพูด มีไอคอน skill ที่ออกแบบมาทั้งน่ารักและเฮฮา เสียงเกมนี้ เสียงฟาดฟัน เสียงปืน เสียง monster เกมนี้ก็ดูดีตามมาตรฐาน เพลงประกอบพื้นหลังก็ดี มีทั้งแนวเรียบๆเฉยๆตอนอยู่ในบ้าน เสียงเพลงประจำตัวของพาโทคัส หรือจะเป็นเพลงโคตรมันตอนสู้กับบอส แต่เสียงเด่นๆสำคัญของเกมนี้ก็คือเสียงพากย์ตัวละครของแต่ละตัว โดยแต่ละตัวละครแต่ละคนที่เราคุยก็จะมีเสียงพูดเสียงพากย์และการพากย์นั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสามารถสื่ออารมณ์มาได้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธเศร้าเสียใจหรืออารมณ์แซวเล่นต่างๆ ซึ่งในบทพูดแซะกันเองนี่ผมโคตรชอบเลย เช่นโพไซดอนเมื่อคุยกับเราจะบอกว่าซุสอะเป็นเทพเหนือเทพทั้งปวงแต่ว่าจริงๆแล้วความแข็งแกร่งละสู้เขาไม่ได้หรอกแต่สักพักซุสก็มาสะกิดไหล่แล้วก็บอกว่ามีอะไรเหรอพี่ชายโพไซดอนก็บอกโอ้ใช่พี่เป็นเทพที่ดีมากเลยถ้าแข็งแกร่งที่สุดเลยท่านเป็นเทพเหนือเทพเลยหรือถ้าคุณแช่นติพ่อของคุณหรือฮาเดสมาสู้กับตัวฮาเดสเองก็จะมีประโยคว่าโอ้โหช่างกล้าเนอะมาดูซิว่าของแท้กับของเทียมมันต่างกันยังไงคือแบบโอ้โหบทสนทนานี่เป็นอะไรที่สนุกมากเลย เนื้อเรื่อง เรื่องย่อเรื่องของเซเครตบุตรแห่งเฮดิสเทพแห่งความตายที่อยู่มาวันนึงเขาก็เบื่อนรกและบอกกับพ่อของเขาว่า พ่อครับพ่อครับผมเบื่อนรกแล้วผมอยากออกไปเล่นข้างนอกบ้างครับคุณพ่อเฮดิสเขาก็จะบอกว่า no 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 เซเครตจึงตัดสินใจทำสิ่งนั้นสิ่งที่เด็กๆในหนังชอบทำกัน หนีออกจากบ้าน แต่เนื่องด้วยว่านรกก็คือสถานที่ที่ทุกคนต้องมาแต่ไม่มีใครสามารถกลับไปได้ ในนรกแต่ละชั้นนั้นจะมีกับดักศัตรูและผู้พิทักษ์ชั้นคอยขัดขวางทางอยู่ถ้าเซเครตอยากจะผ่านไปได้เขาก็ต้องจัดการทุกคน ที่ขวางหน้าโดยผู้พิทักษ์ชั้นแต่ละคนนั้นก็เป็นคนรู้จักกันทั้งนั้นทำให้ต้องมีการพูดคุยกันก่อนเป็นเรื่องธรรมดาบวกกับพลังของตัวเซเครตนั้นก็ไม่สามารถออกจากนรกไปได้เขาจึงส่งข้อความขอยืมพลังจากทวยเทพทำให้ตัวเซเครตเองก็เริ่มมีความสัมพันธ์กับทุกๆคนในโอลิมปัส Gameplay gameplay เกมนี้เป็นเกมแนว roguelite หรือก็คือตายเริ่มใหม่ โดยจะมีทั้งหมด สี่ ชั้น ด้วยแต่ละชั้นก็จะมีบอสประจำชั้น หรือก็คือต้องเจอ สี่ บอส ก่อนที่เราจะไปสู้กับบอสเราก็ต้องผ่านด่านลูกกระจอกเสียก่อน โดยเมื่อผ่านด่านก็จะได้ของรางวัลตอบแทน โดยผมขอแบ่งเป็น สอง อย่างก็คือ ของที่ตายแล้วตก หรือตายแล้วหายไปเลย กับของที่สามารถเอาเก็บกลับไปได้ เริ่มมาที่ของที่ตายแล้วหายไปดีกว่า ได้แก่ พรเทพ เออหมายถึงพรเทพเจ้านะครับ ไม่ใช่พรเทพเอ็กเตอร์นะ พรเทพจะสุ่มให้เราเลือกพลังว่าจะเอาอะไร เช่น buff ตีธรรมดา buff dash อึดขึ้น มีท่าไม้ตายใหม่ บวกอัตราคิ โดยเทพแต่ละองค์ก็จะมี buff ของตัวเองไม่เหมือนกัน และเทพก็จะสุ่มมาให้เราเลือกจากประตูในการผ่านด่านย่อยแต่ละด่าน ของที่ตายและตกอย่างต่อมา คือเหรียญทอง เราจะได้รับจากการฆ่าศัตรูนิดหน่อย และได้รับจากการผ่านด่านเมื่อเราเลือกเหรียญทอง เหรียญทองสามารถใช้ซื้อของจากบ่อน้ำคารอนได้ โดยบ่อน้ำนี้จะสุ่มมาโผล่ให้ใช้ในแต่ละด่าน ก็จะมี buff เล็กๆน้อยๆ เช่น เพิ่มเลือด ทำให้ตีแรงขึ้นอีก สาม ด่าน และเหรียญทองนี้ยังสามารถนำไปซื้อของกับคารอนโดยตรงได้ โดยเขาจะขายพรเทพ ของอัปเกรดพลัง เพิ่มพลังชีวิต โดยคุณต้องเก็บเงินให้พอถึงจะซื้อได้ ก็แง่ละ ของที่ตายและตกอย่างต่อมา ผมขอรวบรวมเร็วๆไปเลย พร power ของอัปเกรดพรของเทพเจ้า Centaur Heart ที่เพิ่ม Max เอช พี ต่อมาของที่ตายแล้วไม่ตก สามารถนำกลับไปที่บ้านได้ ได้แก่ Darkness หรือความมืด ค่าเงินที่เอาไว้อัปเกรดตัวเองผ่านกระจก มีหลาย ๆ อย่าง แต่ที่สำคัญก็คือ ตีจากข้างหลังแรงขึ้น และทำให้สามารถคืนชีพได้ เพิ่ม Max เอช พี ถาวร ของที่ตายแล้วไม่ตกต่อมา Nectar เอาไว้ให้คนหรือเทพเพื่อเพิ่มค่าความสัมพันธ์ อย่างต่อมาพลอยเขียว เอาไว้อัปเกรดบ้านของเรา เพื่อเปิดพื้นที่ร้านค้าต่างๆ เปิดห้องใหม่ๆ ตกแต่งบ้าน ต่อไปของที่ตายแล้วไม่ตก แต่เป็นของ rare ขอไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เลือดไททัน เอาไว้อัปเกรดอาวุธ เพชรใหญ่ เอาไว้อัปเกรดฐานในขั้นที่ดีกว่าเดิม แอมโบเชีย เอาไว้ให้เพิ่มค่าความสัมพันธ์ เมื่อความสัมพันธ์ของคุณเต็มแล้ว ให้อันนี้ไปโอ้ เขาจะรักเขาจะหลงคุณเลย ต่อไปเป็นของสวมใส่หรือ keepsake เป็นของใส่ติดตัวตั้งแต่เริ่มมี buff ที่ต่างกัน สามารถใส่ได้ครั้งละอัน keepsake ได้จากการมอบ nectar ให้กับคนอื่นๆ และระบบสุดท้ายครับที่ผมขอนำเสนอก็คือ ความสัมพันธ์ของตัวละคร คล้ายๆกับเกม Harvest Moon หรือ Stardew Valley เลยนะครับ ที่เปลี่ยนจาก หนึ่ง วันในเกมเป็น หนึ่ง ครั้งที่เราตายโคตรโหด เราจะต้องคุยกับ เอ็น พี ซี ทุกครั้งที่เราเจอ มอบของให้เขาเพื่อดำเนินเนื้อเรื่องต่างๆ ยิ่งคุยมากเราก็ยิ่งรู้เนื้อเรื่องที่มากขึ้น และบางตัวละครนะครับ ก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่าเพื่อน คนรัก What the fuck นี่เป็นเกม roguelite นะเฮ้ย แต่เราสามารถจีบตัวละครได้ เออ ไม่เป็นไร ก็ดี เกมนี้ก็จีบได้ทั้งตัวละครชายและหญิงเลยนะครับ แบบว่า โอ้โคตรใส่ใจเลยอ้อแล้วก็สำหรับคนที่หวัง ไม่มี เอ็น ที อาร์ ไฟ โดยภารกิจหลักๆสำคัญของเกมนี้ ภารกิจจริงๆก็คือ ช่วยสานสัมพันธ์ในครอบครัวของเทพเจ้าโอลิมปัส
Out of here, whether alive or dead.
สุดท้าย เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็ยากอยู่ดี ถึงผมจะไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้นะครับ เพราะมันจะทำให้ผมหัวร้อน แต่เมื่อเล่นจริงๆแล้วเกมนี้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น มีตัวช่วยเยอะแยะเลย โดยเกมนี้จะเน้นไปที่เนื้อเรื่องมากกว่า แล้วเนื้อเรื่องมันก็สนุกนะครับ บทพูดอะไรอย่างเงี้ยผมโคตรชอบเลย และผมก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเกมนี้ไม่มี mod ซับไทย บทพูดแม่ง <laughs> โอ้โหโคตรจะเยอะ แต่สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาไม่ต้องการรู้เนื้อเรื่อง gameplay เกมนี้ก็ยังสนุกอยู่ดีนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับรีวิวเกม Hades ไม่ใช่สิ Hades ซึ่งผมขอสารภาพตามตรงเลยนะครับว่าผมตามเกมนี้ตั้งแต่เกมออกแล้วล่ะ คือที่เขารีวิวกันว่าดีกันนักกันหนาเนี่ย ผมก็ดูดูไว้แต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้อ แบบว่าตามมาจะสองปีได้แล้วมั้ง ผมก็ไม่ซื้อมาเล่นอยู่ดี เพราะว่าผมไม่ชอบเกม roguelite ไงเพราะมันทำให้ผมหัวร้อน แต่จนแล้วจนเล่า ผมก็เลย อ่ะ มันลดราคา กดก็กด อยากลองดูเหมือนกัน ว่าไอ้เกมที่มีรางวัลอะไรนักหนาเนี่ย มันต้องมีดีสักอย่างนึงนี่แหละ เวลามาเล่นก็แบบ โอ้โหบรรลุแล้ว ทำไมทำไมคนอวยกันนักกันหนา อย่างนี้นี่เอง เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกท่าน